ทำดีที่ละเล็กเสือดน้อยฝึกทำดีต้องฝึกนะคมใจทำดีคมใจเว้นชั่วความชั่วไม่ให้จะชอบใจอยากทำแต่คมใจไม่เอาไว้มันไม่ดีคมใจจะทำสิ่งที่มันดีนานๆข้อชิ่นไม่ต้องคมไม่ต้องคมอ,งอ,อีกแล้วถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลยตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วที่จะตั้งโตตั้งมัน่น ไม่ถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิดเหมือนเครือเขาหอเหมือนเถาบอระเพดไม่ยอมเปลี่ยนรถขมไปกับสิ่งใดคนที่เข้าถึงทำสี่ประการนี้แล้วท่านจึงบอกว่าอาทิยติสาระมิเทวะอัตโนถือเอาประโยชน์แห่งตนในชีวิตนี้ในชาตินี้ในโลกนี้ได้โดยแท้ จากชีวิตนี้จากชาตินี้ต่อไปเกิดชาติใหม่ไม่มีโอกาสที่จะล้มละลายจะไปเกิดเป็นลูกโจรไม่เป็นโจรกับพ่อกับแม่